อย่างที่บอกไว้ในช่วงที่แล้ว
ครับผม
ครับ
ช่วงนี้เราจะเอาควันหลงเรื่องของเทศกาลสงกรานต์มา
อ
อ
ฝากกัน
า
า เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยยังไม่เริ่ม
อ่า ยังไม่เริ่ม
ใช่
อย่างที่พระประแดงจะ
ใช่ครับ ถูก
ครับ
เริ่มศุกร์นี้
ต้องครับ ศุกร์เสาร์
แต่บาง
เออ
อาทิตย์นี้
พื้นที่เขาก็เริ่มไปแล้ว
ครับ
อ่า
นะ
ผม
จบ
ครับโดย
จบ
ไปเรียบร้อย
เฉพาะคลิปที่จะเอามาให้ดูกันนี้
ไปแล้ว
อ่าฮะ
ใช่
เรียกได้ว่าเล่นกันทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
ถูกต้องนี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นไม่กล้าจับนะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ปกติเขาจะจับแต่รถ
อ
รถกระบะอา
กระบะ
า ๆ
แต่อย่างนี้มากันทั้งหมู่บ้านมายังไงไปติดตามกันครับ
ๆ ยังไงอะ
นี่ฮะ
โอ้โฮ
เล่นน้ำสงกรานต์ <laughs> มากันทั้งหมู่บ้าน
รถกระบะไม่เอา เอารถพ่วงมาเลยอะ
ถูกต้องครับกลัวไม่พอครับม
ครับ
เฮ้ย
าเดี๋ยวทุก
ใครจะไปกล้าสาดล่ะเนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจครับ
โอ้โฮ
เรียกว่ามากันทั้งหมู่บ้านครับนี่เป็นไงฮะ
โอ้โ
โอ้
ดู
ฮ
โห
แล้วไม่มีใคร
โอ้โห
คือสาดขันเดียวไม่รู้จะโดนตรงไหนอะ ไม่โดนเลยอะ
ใช่ฮะเป็นไงฮะโอ้โหเอามาให้ดูกันนี่
โอ้
เน้นอย่างงี้เนี่ยเน้นเอามันอย่างเดียวเน้น
ทุก เนี่ยเอามัน
เออ
เต้น เน้นเต้นอืม
เน้น
สายเต้นนี่ นี่
นี่
สายย่อสาย
โอ้โหเป็นไง
ๆๆสาย
ย่อ
เอ
ย่อ
เออเน้นเต้นอย่างเดียว
อเป็นไง
น้ำไม่สน
ครับ
เรียกว่าใครเห็น
ขอเอามันไว้ก่อน
ใครเห็นก็ไม่กล้าสาดถ้ากลัวเหลือเกิน
อา
เออ
นะสาดผิด
ไม่รู้ว่า
สาดผิดคนสาดผิดตัวนี่ลงมาทั้งหมู่บ้านนะฮะเออไม่ใช่
ใช่ เออแล้วก็ขับไม่ธรรมดานะ ขับเร็วเหมือนกันนะ
เอ
อ่าฮะ
สาดยังไงก็ไม่ไกลถึงหัวใจอยู่ดี
อ
โอ้โห
นะนี่ไปกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
ยังผม ถูกต้องครับแหมไม่
ถูกต้องนะครับ
อา
ธรรมดาอันตรายนะครับอันตราย
เออ
ครับ
นะฝากกันไว้นะฮะ
อันตรายสิ หล่นลงมาอย่างเงี้ย
ใช
รถห่ลังตามมาก็มองไม่เห็นนะคุณ รถใหญ่อะ
เออ
อ่า
ทับเอาได้
อันนี้เปิดประทงเปิดประทุนด้วยนะ คือข้างหลังมันโล่งโจ้งขนาดนี้
นี่แหละ
อ้าวอันนี้อาจจะไม่ได้รับอันตราย
นะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าอีกคลิปที่จะพาไปดู
อันนี้อันตรายจริง
เป็นรถหรู
ถูกต้อง รถหรูครับ
เออ
รถหรู
รถหรูนะ เปิดประทุน
โอ้โห
เปิดประทุนด้วยครับ
เทกระจาดไปชมครับ
นี่ฮะ
นี่
โอ๊ย
จะไปเล่น
ๆๆ ๆ
โอ้โ
น้ำ
<laughs>
ฮ
จะไปเล่นน้ำ
เอา
เดี๋ยวนะ
สงกรานต์แต่ว่า
รถอย่างงี้
อุปกรณ์ไม่พอไง
อุปกรณ์ไม่พอ
ก็ตอนนี้ พ หน้าแล้งไง ไม่รู้จะเอารถนี้ไปทำ
ใช่
อะไร ก็
เออ
ยืมมาใช้เล่นสงกรานต์เสียหน่อยปรากฏว่า
โอ้โหนี่ฮะ
เออ
คือกำลังจะ
โอ้ ย นะ มันช่วงทางโค้งอะพอดีนะดีไม่มี
ขับไป ใช่ฮะ
เออ
ใครเป็นอะไรมากนะเด็กๆ
แล้วคนเยอะด้วยไง
อยู่ด้วยนะ
โอ้โห
เออ มีเด็กด้วย
เนี่ยครับ
อันตราย
พูดเลยว่าเจ็บ
โอ้โฮ
นะ
ไม่เท่าอายโอ้โหเทกระจาด
นี่นี่แหละ
ครับ
กันเลย
เกิดใครจะไปพระประแดง เกิดว่าจะไปใช้รถใช้รากัน
โอ้โฮ
อะไรอย่างงี้ ต้องระวังกันด้วยนะ
อ่าถูกต้องครับ
เพราะว่า
เขาห้ามรถกระบะ แล้วบางคนบอก เออ
ใช่
หนีตำรวจดีกว่า เอารถอย่างอื่นไป นะ เออ เจอ
เออ
เออ
เหตุการณ์แบบนี้
อย่าง
เออ
นะครับ
บางทีก็รถ
ไปเอารถแบบนี้มาได้ยังไงเนี่ยคุณผู้ชม
รถเออใช่ไหม ฝากกันไว้แล้วกันอันตราย
นะครับ พอพูดถึงวันไหลพระประแดง
ครับผม
ครับ
เขาจะมีงานนะครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ครับ
งานทุกปีก็คึกคัก
อืม
ถูก
นะครับ
โอ้โฮ
ต้องฮะ
แต่ว่า
รถติด
ว่าพอบอกรถติดเนี่ยเขาก็เล่นกันสาดน้ำกันรถติดแบบ
อืม
อืม
นี้แหละ แ
ค
อืม
ต่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบที่คลิปนี้จะเอามาให้ดูกันครับ
รับ
ไปติดตามกันครับ นี่ครับ ก็สาดน้ำกันได้ โอ้โหนั่นไงฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้
พี่แล้วลงไปเอากะละมังด้วยนะ
อันนี้อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะปีนี้เรางดการเล่นน้ำแรงๆ
เอ
ใช้น้ำเยอะๆ
ใช่
เรางด
อ
ใช้น้ำประหยัดหน่อย
นะฮะเล่นให้ประหยัดนิดนึงนะครับ อันนี้เทเป็นกระจาดแล้วคุณพี่ก็หล่นไปตาม
นี่ๆๆนี่ไม่ได้นะ
โอ้โหดูฮะ
กระจาดเลยนะฮะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โหดูสิฮะ
อ๋อ ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่หัวใจเพชรกันบ้างดีกว่า
ครับผม
วันนี้เป็นเรื่องราวของนักฟุตบอล
ครับ
อ๋อ
ทีมไหนรู้ไหมทีม
ครับผม
อืม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้โฮแชมป์เก่า
อ้าว โอ้โฮ แชมป์ด้วยแชมป์
ถูกต้องอนาวินจูจีน
ครับ
อา ทำไมครับ?
ไปช่วยเพื่อนร่วมร่วมอาชีพเขา
อา
อืม
โดนเตะอัดเข้าหน้า
โอ้โฮ
คนอื่นมุ่งไปหาบอลแต่ว่าอนาวินมุ่งไปช่วยคนที่โดนบอลอัดอ่าเป็นยังไงไปดูฮะ
ครับ โอ้โฮ
นี่ฮะ เกิดขึ้นระหว่างแมตช์ไทยพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างระหว่างช้ลบุรีกับทางด้านของบุรีรัมย์นะครับ
โอ ยเต็มๆ
ครับ
ซึ่งจังหวะนี้เองทางด้านของไคโอก็วิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้ายเต็มๆฮะ
ปั๊บ
โอ้โหนี่ไงโดนเต็มหน้าเลยเต็มเต็มบอลเหรอ
เต็มเต็มฮะโดนเต็มหน้า
โอ้โฮ
คิมซุนโฮฮะนอนเรียกว่าสิ้นสภาพนักศึกษาคน
โอ้โฮ
นี
อื่นไปตามบ่อลกันหมดฮะแต่ว่า
นี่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 
ครับ
อนาวินจูจินที่ว่าอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยรีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือพอดีเลยนะฮะ
โอ้แล้วเขาใช้อะไรน่ะ
คนละทีมด้วยเออ
ซึ่งทางด้านของ
แล้วเขาถอดถุงเท้าเลยเหรอ
คือเขาถอดสนับแข้งซึ่งซึ่งเป็น
เออ
อ๋อ
อุปกรณ์ที่แบบว่าอ่อนๆอ่ะให้คิมกัดเพราะว่า
ใช่ไหมครับ อ๋อๆ
คือเขามองเขากลัวว่าแบบคิมเนี่ยจะชักเพราะว่าโดนเตะเข้าอัดเต็มหน้า
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
เออเขาก็เลย
อ
ฉุกคิดขึ้นได้ว่า
ครับ
เด็กๆเนี่ยเขาเคยถูกสอนว่าคือถ้าเห็นใครชักเนี่ยให้พยายามเอาพวกสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้กัด
ครับ
อ่าเพื่อไม่ให้กัดลิ้นตัวเอง
ครับ อ
ครับผม
เอ
า
อซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาก็มายอมรับว่าเออก็ก็อาจจะเป็นวิธีการช่วยที่อาจจะ
ผิด
ไม่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นัก
เออ ไม่ถูก แบบนี้
เออ
แต่ว่าคือเขา
ไม่ถูกครับ
คือไอ้ที่เหนือสิ่งอื่น
ณเวลานั้นน่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดคือความหวังดีของเขา
เอ
ครับ
เออไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยทางเออเพื่อน
อ
คือ
เนี่ย
ร่วมอาชีพไม่ต้องเจ็บ
จะรอด
ครับ
รอดจากการชักแต่ก็ถือว่านี่ไหวพริบดีนะ
สนับแข้ง
อ้
ฮะการช่วยเหลือนี่
ถูกต้อง สติสตางค์มาเต็มมากอนาวินโอ้โห
อ
อนาวินนี่เขา
สุดยอด
อ้อ
หน้าปรบมือให้
ก็สายเต้นเหมือนกันนี่
ถูกต้องนะฮะ
สายเต้น
เออเขาก็ชอบเต้นเหมือนกันนี่เขา
อ่า
ครับ
เป็นเขาเป็นคน entertain อยู่
โอ้โห
อ๋อ เห
แล้วเออการช่วย
ถูกต้องใช่ไหมเออ
รอๆๆ
เหลือกันอะไรอย่างงี้เขาโอเค
โอ้โหนี่ก็ต้อง
อา
อยู่แล้ว
ชื่นชมไว้แล้วกันนะฮะโอ้โหสุดยอด
ครับ
เออนะครับ
มากอนาวินของเรานะฮะโอ้โหนอกจากหน้าตาดีฝีเท้าดีจิตใจยังดีอีก
อืมนะฮะ เออ
อาไม่เหมือนอย่างงี้เลย
ครับผม
ถูกต้องครับหน้าตาก็ไม่ดีนะฮะ
อา จิตใจก็ยัง
แย่ครับ
นี่
อาใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเพราะว่า
เล่นตัวเองเด้อ เล่นตัวเองเออนะฮะ
อา
วันนี้เวลาหมดแล้ว
คร
อ้าวนะฮะ
ับ
อ่าฝากกันไว้แล้วกันนะฮะเรื่องการใช้เทคโนโลยีใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์
ครับ
ครับ
นะฮะใช้ให้มันผิดประเภทเนี่ยมันก็เป็นโทษของตัวเรา
อืมมีมือถือส่ง
ถูกต้อง
เอส เอ็ม เอส มาหาเราได้
อ่า
เออแค่นั้นก็
นะครับเออ
นะฮะ
พออย่างนั้นดีกว่า
ดีกว่าเอาไปถ่ายทอดสดอะไรแบบไม่ดี ๆ
ถูกต้อง
ครับ
นะครับหรือทอด
ครับอืม
ถ่ายทอดสดบ่อย ๆ ถ่ายทอดสดหน้าตัวเอง อย่างเงี้ย บ่อย ๆ
อ้าว
เออ
อย่างเงี้ย
อ้าว
อ่านะฮะ
นะครับ
ก็เขามีให้ใช้อ่ะเออ
เหรอ
เออเอาเอาเอา
ใช้
ครับ
หมดเวลาแล้ววันนี้นะฮะ
เอาละฮะพรุ่งนี้กลับมาพบกับพวกเรา
ครับ
ครับ
สามหนุ่มได้ใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ครับ
ับ
บ